นี่คือไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแก่นไม้กิโลละ 10,000 ถึง 12,500 บาทควรจะปลูกได้แล้วนะครับเพราะว่ามูลค่าในประเทศจีนต้นหนึ่ง8 ถึง 10 ปีต้นหนึ่งตกประมาณ 200,000 บาทแต่ถ้าเป็นในเมืองไทยมูลค่าประมาณ 50,000 บาทไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้สูงมากเป็นไม้ที่มาแรงมากนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจที่มาแทนไม้หวงห้ามไม้สักไม้พยุงไทยใช้เวลา 25-30 ปีกว่าจะตัดได้แต่ไม้ฮวงหัวลี่ใช้เวลาแค่8 ถึง 10 ปีผมการันตีเลยนะครับถ้าสายพันธุ์จากหงมู่สายพันธุ์ดีมากโตเร็วมากแล้วก็แข็งแรงมากมีใบรับรองสายพันธุ์ของหงมู่ทุกต้นนะครับ